สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังเรื่อง My Secret Billionaire เมื่อหนุ่มเศรษฐีกลายเป็นคนพเนจรเสื่อผืนหมอนใบค่ำไหนนอนนั่นแล้วสาวคนไหนจะมาสนใจเรา เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับเปิดเรื่องมาที่ชายคนนี้ชื่อแฟโรเป็นเศรษฐีหนุ่มรูปหล่อชีวิตดีดีเขามักจะขับเรือไปท่องเที่ยวขับรถคลาสสิกไปออกงานขับเฮลิคอปเตอร์ไปเล่นสกีที่ภูเขาขับเครื่องบินส่วนตัวไปเอาใจสาวแถมเปลี่ยนสาวเป็นว่าเล่นชีวิตนี้มีความสุขเป็นอย่างมากเช้าวันหนึ่งเขาเดินทางมาที่บริษัทแฟโรคุยกับผู้ช่วยที่เคยวางแผนเอาไว้แฟโรตัดสินใจซื้อหุ้นเพิ่มเป็นมูลค่าหลายพันล้านเพื่อจะเอาชนะคู่แข่งปกติแล้วการซื้อหุ้นมากขนาดนั้นจำเป็นต้องไปคุยกับบอร์ดบริหารแต่แฟโรกลับยกหน้าที่นั้นให้ผู้ช่วยแทนวันหนึ่งขณะที่ไปร่วมงานสังสรรค์กับเพื่อนที่แคลิฟอร์เนียแม่ก็โทรมาแจ้งว่าพ่อกำลังป่วยหนักพ่ออยากพบแฟโรเป็นครั้งสุดท้ายแฟโรรีบนั่งเครื่องบินไปทันทีระหว่างทางเขาก็คิดถึงห้วงเวลาสมัยตอนเด็กที่ใช้เวลาร่วมกับพ่อซึ่งพ่อมักจะสอนให้เขาถ่อมตัวสอนให้แบ่งปันและช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะรวยหรือจนพอมาถึงบ้านแม่ก็บอกว่าพ่ออาการหนักแม่บอกว่าพ่อเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วแฟโรรีบมาหาพ่อทันทีซึ่งพ่อมีคำขอครั้งสุดท้ายก่อนจะตายพ่ออยากขอให้เจ้าไปไกลๆในที่ไม่รู้จักเป็นเวลา1 เดือนโดยห้ามนำเงินติดตัวไปสักบาทห้ามบอกชื่อจริงให้กับใครรู้
พ่อ爸爸。
ไม่ต้องถามให้ทำตามที่อีพ่อบอกเจ้าจะทำตามสิ่งที่พ่อต้องการได้ไหมหนูขอคิดแป๊บหนึ่งไม่ได้นะไม่มีเวลาแล้วก็ได้หนูขอสัญญาแม้จะไม่รู้เหตุผลแต่แฟโรก็รับปากพ่อเอาไว้ไม่กี่วันหลังจากนั้นพ่อเขาก็จากไปหลังจากงานศพแฟโรก็กลับแคลิฟอร์เนียและฝากผู้ช่วยดูแลบริษัทแทนเขาหลังจากนั้นก็ให้คนขับรถไปส่งที่สนามบินแล้วแลกบัตรประชาชนกับคนขับรถที่หน้าตาคล้ายกันแล้วขึ้นเครื่องตรงไปที่นิวยอร์กซึ่งบนเครื่องก็มีนักธุรกิจคนหนึ่งนิสัยเสียชื่อสจวตยื่นขาออกมากะว่าจะให้แอร์ล้มให้แอร์คุกเข่าเสิร์ฟแชมเปญให้บอกให้ทำนู่นทำนี่จนแอร์สาวหมดความอดทนทำให้คนบนเครื่องหัวเราะสะใจแฟโรเดินทางมาถึงนิวยอร์กด้วยเสื่อผืนหมอนใบเขาก็ได้ทำตามที่สัญญากับพ่อเอาไว้ว่าจะไม่ใช้เงินเข้าไปในเมืองก็ต้องโบกรถไปต่างกับเศรษฐีนิสัยเสียชื่อสจวตต้องมีคนขับรถหรูมารับมาถึงในเมืองไม่มีเงินก็ต้องรีบหางานไปสมัครงานที่ร้านพิซซ่าเจ้าของเห็นหน้าหล่อกว่าเจ้าของร้านก็ไม่รับแล้วแฟโรก็มาที่บาร์แห่งหนึ่งเพราะมีถั่วกินฟรีเขาได้พบสาวหน้าตาดีคนหนึ่งสาวคนนี้เห็นแฟโรหล่อดีก็เลยทักทายเขาแต่พอสาวรู้ว่าไม่มีเงินแถมยังตกงานหล่ออย่างเดียวไร้น้ำยาเธอก็เดินหนีไปหลังจากนั้นสาวอ้วนก็เดินเข้ามาเธอแนะนำว่าเธอชื่อพีด้าพีด้าถามว่าคืนนี้จะไปต่อที่ไหนดีจ๊ะแฟโรบอกว่าไม่มีที่ไปไม่มีที่จะซุกหัวนอนด้วยซ้ำพีด้าเมื่อรู้ว่าเขาไม่มีบ้านก็เลยชวนไปนอนด้วยเพราะหวังว่าจะได้กินนมหล่อแทนค่าเช่า พอมาถึงบ้านก็เห็นเพื่อนของน้องพีด้านอนหลับสลบสลายอยู่น้องพีด้าบอกว่าอย่าไปสนใจให้ไปรอที่ห้องนอนสักพักพีด้าก็เข้ามาในห้องนอนในชุดเซ็กซี่ฟาโรห์เห็นก็ตกใจแกล้งว่าง่วงนอน แต่มันก็ไม่ได้ผลเพราะพีด้าหวังจะเอาให้ได้โชคยังดีที่แฟโรห์หัวไวโดยโกหกออกไปว่าเขาเป็นเกย์พีด้าเลยทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนคืนนั้นแฟโรห์นอนไม่ได้เพราะเจนอนกรนเสียงดังทนฟังไม่ไหวแฟโรห์เลยเดินมาคิดจะนอนที่ห้องรับแขกก็เห็นเพื่อนของพีด้านอนอยู่แฟโรห์มานั่งจ้องมองสาวอยู่ที่โซฟาเธอลืมตาขึ้นมาก็เลยตกใจตื่นนึกว่าไอ้แฟโรห์เป็นโรคจิตคิดจะบอกขยี้เลยทำให้เขาต้องมาเดินถนนกลางดึกเลยถูกชายสองคนเข้ามาไถเงินเปิดก่อนได้เปรียบแล้วเขาก็รีบวิ่งหนีปีนขึ้นบันไดหนีไฟทำให้ผู้หญิงบนตึกตกใจโทรแจ้งตำรวจจับเขากระเป๋าใบเดียวของเขาก็ถูกชายสองคนเอาไปตำรวจให้เศษเหรียญให้แฟโรโทรหาญาติมาประกันตัวแต่แฟโรเลือกที่จะเก็บเหรียญเอาไว้และแกล้งโทรหาใครบางคนตำรวจเลยให้เขาเข้าไปนอนในคุกพอรุ่งเช้าตำรวจก็มาปล่อยแฟโรเพราะเขาไม่มีความผิดซึ่งเขาก็ไม่อยากไปเพราะอยู่ที่นี่อยู่ฟรีกินฟรีแล้วภาพก็ตัดมาที่ผู้หญิงที่นอนอยู่บนโซฟาเธอมีชื่อว่าไดแอนระหว่างเดินกลับบ้านเธอก็ระแวงว่าจะมีผู้ชายเดินตามเพราะเธอเคยเจออดีตที่เลวร้ายไดแอนกลับถึงบ้านแม่ก็เชียร์ให้ไปเดทกับผู้ชายที่มีฐานะคนหนึ่งแต่เธอกลับปฏิเสธเพราะไม่พร้อมจะคบใครทางด้านแฟโรไม่มีที่นอนก็มานอนที่เก้าอี้ในสวนพอตื่นขึ้นมาหิวก็ไปซื้อไส้กรอกอีสานกับรถข้างทางแฟโรถามว่าไส้กรอกอีสานราคาเท่าไหร่เจ้าของร้านก็บอกว่า$2แฟโรมี50เซนต์แฟโรถามว่าเงิน50เซนต์จะซื้ออะไรได้บ้างเจ้าของร้านก็เลยให้ไส้กรอกอีสานไปกินฟรีๆไม่คิดเงินแฟโรประทับใจมากก็เลยถามเจ้าของร้านชื่อว่าอะไรชายแก่บอกว่าเขาชื่ออังตูโรแฟโรเอาเงิน50เซนต์ไปซื้อหนังสือสมัครงานมาอ่านระหว่างยืนอ่านหนังสือสมัครงานก็มีคนขับรถตู้ถอยมาชนคนขับรถก็รีบลงมาขอโทษ I am sorry and sorry คุณเป็นอะไรมากไหม I okay I ไม่เป็นอะไรมากคุยกันไปคุยกันมาจึงรู้ว่าคนขับรถชื่อเฟสเพสพาแฟโรไปนั่งที่หน้ารถเมื่อรู้ว่าแฟโรกำลังหางานทำอยู่เฟสจึงพาแฟโรไปสมัครงานเป็นคนขับรถที่บ้านมหาเศรษฐีหลังหนึ่งมหาเศรษฐีคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือมหาเศรษฐีนิสัยไม่ดีที่มีชื่อว่าสจวตนั่นเองสจวตถามว่าขับรถเป็นหรือเปล่าแฟโรคิดในใจว่าทั้งเรือทั้งรถทั้งเครื่องบินขับมาเป็นหมดแล้วสจวตจึงรับเอาไว้ด้วยค่าแรงขั้นต่ำ300แต่ความคาดหวังสูงแล้วให้เริ่มงานได้เลยดูเหมือนว่าเมียใหม่ของสจวตจะแอบชอบแฟโรอยู่เหมือนกันนอกจากนั้นลูกสาวของสจวตชื่อแนนซี่วันๆไม่ทำอะไรนอกจากแบมือขอเงินจากพ่อขณะที่แฟโรล้างรถลูกสาวสจวตก็เข้ามาถามว่า มีแฟนหรือยังจ๊ะดูเหมือนน้องแนนซี่จะให้ท่าแฟโรซะด้วยนอกจากล้างรถคืนนั้นก็มาเป็นบาร์เทนเดอร์ต่อชงแล้วเสร็จก็ต้องมาล้างจานและไปส่งแขกใช้งานเกินคุ้มค่าแรง300ระหว่างทางเขาก็โทรไปหาผู้ช่วยของเขาสั่งให้จ่ายโบนัสทุกคนในบริษัทคนละ 5,000 ดอลลาร์ทำให้ลอเรนแปลกใจมากปกติแฟโรจะไม่ใส่ใจคนอื่นจากส่งแขกก็จะเข้าไปนอนเปิดประตูเข้ามาก็ต้องตกใจตื่นเพราะเจอแคทเมียใหม่ของเจ้านายนอนรออยู่บนเตียงแต่ยังไม่ได้ทำอะไรก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแฟโรจะบอกให้คุณนายแคทไปหลบที่ใต้เตียงคนที่เข้ามาใหม่ก็ปรากฏว่าเป็นน้องแนนซี่น้องแนนซี่เมาแอก็อยากมาจัดหนักกับเขาแฟโรบอกว่าเขาหน่วยเขาไม่อยากทำอะไรแบบนั้นแล้วสักพักก็มีคนมาเคาะประตูแฟโรเลยบอกให้น้องแนนซี่ไปหลบที่ตู้เสื้อผ้าคนที่เปิดประตูเข้ามาปรากฏว่าเป็นสจวตสจวตก็ขอมีอะไรกับเขาแฟโรบอกว่าคงไม่ได้เขาเป็นโรคทำเอาสจวตชักมือกลับมาแทบไม่ทันเมื่อสจวตออกไปนางลูกสาวก็เข้ามาบวกต่อแฟโรเลยไล่ออกไปแบบไร้เยื่อใยเธอจึงโมโหเป็นฟืนเป็นไฟเดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกันพอถึงคิวคุณนายแคทก็ได้แต่หัวเราะ แม้แต่หมาบ้านนี้ก็หิวกระหายเหมือนเจ้านายเลยนะครับท่านผู้ชมแล้ววันต่อมาแฟโรก็ขับรถมาส่งเจ้านายที่บริษัทเขาก็ได้พบกับไดแอนอีกครั้งแฟโรเข้าไปทักแต่เธอทำเป็นไม่สนใจเธอจำได้จึงโทรไปบอกเพื่อนว่าเจอไอ้โรคจิตที่บริษัท3 วันต่อมาแฟโรส่งดอกไม้ช่อใหญ่ให้กับไดแอนซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าใครส่งมา
นามบัตรมันอยู่ไสผู้ใดส่งมาให้น้อ
ต่อจากนั้นเจ้านายก็โทรมาหาบอกว่าให้เอากระเป๋ามาส่งที่บ้านเธอไม่อยากไปเพราะถ้าไปก็ต้องเจอไอ้โรคจิตสจวตบอกว่าถ้าไม่มาก็ลาออกไปเลยไดแอนจึงนำกระเป๋ามาให้ที่บ้านอย่างเลี่ยงไม่ได้หลังจากเสร็จธุระสจวตก็สั่งให้แฟโรไปส่งไดแอนที่บ้านระหว่างทางแฟโรก็แอบมองไดแอนจนเธอต้องบอกว่านี่คุณช่วยมองถนนไม่ได้หรือยะแฟโรจึงแนะนำตัวและขอโทษที่ไปมองหน้าเธอในคืนนั้นคุณได้รับดอกไม้ที่ผมส่งไปขอโทษไหมมันจึงทำให้เธอประทับใจแล้วทั้งสองก็ไปดื่มกาแฟด้วยกันไดแอนบอกว่าคุณไม่เหมือนคนขับรถเลยนะหนีคดีมาหรือเปล่า เปล่าคือแบบว่าเรื่องมันยาวเลยเนาะคุยกันไปคุยกันมาจึงรู้ว่าไดแอนนาไม่กล้าออกเดทใหม่เพราะสามีเก่าของเธอเพิ่งตายเมื่อ9 ปีก่อนพ่อกับแม่ก็ยัดเยียดผู้ชายให้ตลอดเธอเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับสจวตมา3 ปีแล้วตอนนี้เธอกำลังมองหางานใหม่อยู่เมื่อเธอรู้ว่าแฟโรเพิ่งทำงานเธอก็เสนอให้ยืมเงินเธอก่อนพอเงินเดือนออกค่อยคืนเธอก็ได้แฟโรบอกว่าไม่เป็นไรทั้งสองคุยกันแบบเข้าอกเข้าใจพอจะกลับก็เลยจูบลาพ่อแม่ไดแอนที่แอบดูก็สงสัยว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใครไดแอนบอกว่าเขาเป็นคนขับรถให้เจ้านายแม่ไม่เห็นด้วยหาผัวทั้งทีหาให้ดีกว่าคนขับรถไม่ได้หรือไงจะตบกับบานผัวหนึ่งทีช่วยพูดกับลูกให้หน่อย
อะไรอะไรก็ผม
วันต่อมาไดแอนขอลางานสจวตก็ไม่อนุญาตแฟโลก็เลยมากับเธอแบบเดทไปด้วยทำงานไปด้วย วันต่อมาน้องแนนซี่ก็มาที่บริษัทกะว่าจะมาเอาคืนแฟโรบอกว่าแฟโรเข้าไปในห้องนอนหวังจะข่มขืนเธออีพอก็หูเบาเชื่อเขาง่ายๆก็เลยไล่แฟโรออกไดแอนได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็มาช่วยแฟโรก็เลยถูกสจวตไล่ออกไปอีกคนไดแอนก็เลยชวนแฟโรไปทานข้าวเย็นที่บ้านพ่อแม่ไม่ชอบแฟโรอยู่แล้วเห็นแฟโรมากินฟรีก็ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ยิ่งโมโหไปอีกเมื่อรู้ว่ามันเป็นคนทำให้ไดแอนโดนไล่ออกจึงขอเวลานอกคุยกันเฉพาะครอบครัวแม่ถามว่าเขาอายุเท่าไหร่เธอตอบไปว่าอายุ 32อีแม่ก็ยิ่งประชดว่าสุดยอดไปเลยอายุ 32 ยังไม่มีงานทำคงเจริญเจริญกันแหละพอถึงเวลาทานข้าวแฟโรก็ตักเอาตักเอายิ่งทำให้คนเป็นแม่เกลียดไปใหญ่วันต่อมาไดแอนมีความคิดที่จะตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่ก็เลยชักชวนแฟโรมาเป็นหุ้นส่วนโดยความที่แฟโรเป็นนักบริหารสร้างบริษัทมาด้วยตนเองก็เลยให้คำแนะนำให้กับไดแอนแฟโรบอกว่าเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนเหมือนเธอจึงทำให้เธอเคลิบเคลิ้มเริ่มกอดจูบกันแต่เนื่องด้วยเธอมีปมในใจเธอจึงทำไม่ได้แฟโรเลยถามว่าสาเหตุมันเนื่องจากอะไรไดแอนจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อนเมื่อสามีเธอจากไปเธอได้แต่สงสัยว่าสามีเธอตายยังไงหนึ่งในสหายร่วมรบของสามีของเธอโทรมาเรียกให้เธอไปที่บ้านบอกว่าจะเล่าเรื่องราวให้ฟังสุดท้ายมันก็หลอกไปขยี้ใจเธอเธอได้ระบายความเจ็บปวดขึ้นมาแฟโรก็เข้าใจวันต่อมาบริษัทของไดแอนก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นพนักงานที่ไม่พอใจสจวตก็ลาออกมาอยู่ที่บริษัทของเธอซึ่งตอนนี้บริษัทของเธอก็เป็นไปด้วยดีไดแอนบอกว่าเธอไม่สามารถทำได้ด้วยลำพังโดยปราศจากเขาหลังจากนั้นแฟโรก็ได้รับข่าวร้ายจากผู้ช่วยว่าบริษัทคู่แข่งจะแย่งซื้อหุ้นจากเขาไปแต่ถ้าเขาไม่มาประชุมทุกอย่างก็จบแฟโรก็เลยแอบบินกลับไปจัดการคู่แข่งจนชนะคดีหลังจากนั้นเขาก็รีบกลับบินรีบบินกลับไปที่นิวยอร์กไดแอนก็ถามว่าหายหัวไปไหนมามีความลับอะไรหายหัวไปทั้งวันแฟโรก็บอกให้เชื่อใจเขาแต่อยู่ดีๆคุณนายแคทก็มาหาเขาที่บริษัทมาพอรักกันถึงที่โดยไม่สนใจว่ามีไดแอนอยู่เธอรีบวิ่งหนีไอ้แฟโรจนทำโทรศัพท์หล่นแฟโรก็เลยโทรเข้าโทรศัพท์บ้านแน่นอนว่าอีนางแม่ก็ตัดสายตลอดและแล้วก็ครบ30วันที่แฟโรให้สัญญาไว้กับพ่อแฟโรจึงตัดสินใจโทรไปหาไดแอนอีกครั้งอีแม่ก็บอกว่าเลิกยุ่งกับลูกสาวฉันสักทีแล้วแฟโรก็ได้หายจากบริษัทซึ่งไม่รู้ว่าเขาไปไหนเฟสได้ไปหาแฟโรที่บ้านของสจวตเพื่อจะขอบคุณเขาได้รับเช็คเงินสด 50,000 ดอลลาร์ทุกคนก็งงเหมือนกับไก่ตาแตกแฟโรโทรมาเล่าให้แม่ฟังบอกว่าเขาได้เจอรักแท้แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนเขาจะเสียเธอไปแม่บอกว่าให้ไปคว้าว่าที่ลูกสะใภ้กลับมาให้ได้แฟโรกลับไปไปง้อถึงบ้านซึ่งอีนางแม่ก็พยายามไล่เขากลับไป ไดแอนจึงเข้ามาเห็นพอดีจึงรู้ความจริงว่าแฟโรโทรมาหาหลายครั้งแต่ถูกแม่ตัดสายสุดท้ายเธอก็ยอมยกโทษให้กับเขาแฟโรก็เลยชวนมาอยู่ด้วยกันที่แคลิฟอร์เนียไดแอนตอบตกลงโดยพ่อแม่ไม่เห็นด้วยแม้แต่น้อยไดแอนยืนยันว่าจะไปกับเขาเพราะเห็นความดีในตัวของแฟโรแฟโรก็เลยพานั่งเครื่องบินกลับไปที่แคลิฟอร์เนียพอมาถึงก็มีคนขับรถมารับไดอาน่าก็เริ่มงงพอนั่งรถแฟโรก็บอกความจริงว่าจริงๆแล้วเขาเป็นลูกเศรษฐีอ้าวถ้าอย่างนี้นางเอกก็ต้องโกรธสิครับเพราะถูกหลอกมาโดยตลอดเปล่าครับเปล่าเธอ happy สุดๆมีบ้านหลังใหญ่มีคนรับใช้สะดวกสบายสุดๆแบบนี้แล้วจะไปโกรธทำไมล่ะครับท่านผู้ชมและแล้วพระเอกก็ขอนางเอกแต่งงานคนที่ดีใจที่สุดก็คืออีพ่ออีแม่นั่นเองส่วนแองเจโลที่เคยให้ไส้กรอกอีสานกับพระเอกก็ได้เป็นเจ้าของร้านอาหารอิตาลีส่วนเจจวดเศรษฐีปากเสียก็มีรักใหม่เป็นชายด้วยกันและแล้วหนังก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ